ครับ แอล อี ดี หลอดใหญ่ แปด หลอดติดกระจกนะครับผม ตัวถังสวยงาม ด้านหลังนี่สามารถที่จะปรับ step ได้ สาม step แบบเสียบที่จุดบุหรี่นะครับผม มีสวิตช์เปิดปิดตรงนี้ด้วย อ่านะครับ ดูแสงกันดู step นิดๆหน่อยๆ อ่า step ที่หนึ่ง วิ่งสลับกันซ้ายขวายิงสลับซ้ายขวาแดงน้ำเงิน step ที่สองครับกระพริบพร้อมกัน step ที่สามกระพริบรัวแล้วก็หยุดนิดนึงนะครับผม อ่าครับ ตัวนี้แสงจะทะลุ ออกมาได้ต้องเป็นฟิล์มกรองแสงที่ว่า ต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ลงมานะครับผม ถ้าเกิดว่าเกินจาก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแสงจะ ยิงออกมาไม่ผ่านฟิล์มครับผม ครับ สนใจยังไงก็โทรสอบถามกันที่ tongsiren ครับผม ขอบคุณครับ